เอ้ยมาถึงสักทีที่นี่เหรอที่หน่วยอื่นเขาแจ้งมาว่า มีลูกอะไรสีดำๆมาทำลายตรงนี้ เดี๋ยวนะเออใช่เกือบลืมเลย เอ้ยเปิดดิ นี่น้อยอ่ะครับหัวหน้า เกือบลืมเลยเนาะขอโทษครับพอดีผมอึ้งอยู่อ่ะ ไหนหันกล้องมาดิ นายมองไว้ตรงนั้นเลยโอเคครับ ไว้ตรงนี้ใช่ไหมตรงไหนก็ได้แหละ โอ้ เอาจริงเลย ใช่ครับผมก็อึ้งเหมือนกัน ไม่มีเศษซากเหลือเลยจากหมอกสีดำนั่น นั่นแหละครับ แล้วนายจะกินอาพาชีวิตได้ไหม ผมก็จำได้ครับ เสียงตัวไหนวะ เอ๊ะ จำได้อยู่ครับแต่ไม่มีเสียงของสิ่งมีชีวิตเลยนะ หมายถึงมนุษย์ใช่ไหมใช่ครับ แล้วนายลองไปที่อื่นดูดิเผื่อจะมีเศษซากคนเหลือมั่ง โอเคครับพาฉันลองขึ้นไปแล้วพาจุดดูจุดต่างๆ โอเคครับ โอ้ใช่ นายลืมไว้ตัวช่องไหน เออใช่ ก็กราบสวัสดีครับในช่องเคเบิลเซียครับก็คุณน่าจะรู้นี่นะใช่แล้วเราต้องรีบทำด้วยโอเค เดี๋ยวนั่นอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะคุณอะเอ๊ะพวกคุณเหมือนกัน เฮ้ยเดี๋ยว นี่มัน ตำรวจเราสูงเสื้อสีดำทำไมไปสร้างแบบนี้ล่ะ เฮ้ย แบบนี้ได้ไงนายเก็บรูปเลยนะ โอเคครับ แล้วอาจจะคุณก็ได้พาไปดูตรงนั้นดูโอเคครับ คุณน่าแปลกนะก็จริงนะครับที่ ตำรวจสูตรที่มาพ่ายแพ้กับใครกันเนี่ย โอ้โหเฮ้ย ทำไมพ่อมาอย่างนี้ได้ล่ะ โอ้โหดู บิดเบี้ยวหมด ถ่ายรูปดูชิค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  ชิคชิคชิค โอเคไปตรงอื่นนู้นดู เฮ้ยทำไมผู้หญิงมันเล่นตรงเป็นอย่างนี้ได้ล่ะ โอ้โหนี่เป็นแต่ผู้หญิงไม่เว้นเลย ได้มันมาไหนกันเนี่ย เอาถึงนายยังจับสมัครนายยังจับที่มีชีวิตได้ไหม ไม่ได้นะครับถ้าสาวคนก็ตายแล้วครับแถมสำคัญ เหมือนร่างกายเขาว่าจะหลุดออกมาด้วย ผมก็เลยไม่รู้ว่าเขามีชีวิตอยู่ไหม อ๋อ นายรีบกลับฐานเลยนะนี่นายไม่รีบแจ้งทหารที่อยู่ข้างนอกด้วยนะว่า ช่วยมากันเขตนี้หน่อยเผื่อเขตนี้มันจะมีมอนสเตอร์ เหลือรอดอยู่ เอาละครับโอเคครับที่ผมจะแจ้งครับ โอเค ที่นี่แหละ เฮ้ย เฮ้ย เป็นไปได้นะเป็นไปได้นะ ใช่ ก็เป็นงี้แหละ ที่ถ่ายวิดีโอล่าสุดมา เฮ้ย แต่ตัวสูก็ตาย แถมอัศวินคนนั้นและทหารคนนั้นก็ตายด้วยเหรอ ใช่ ฉันนี่นายไม่ได้ยินที่ เขาพูดเหรอ ได้ยินแหละ แต่ฉันไม่เชื่อว่าเขาน่าจะตายง่ายขนาดนั้น หยุดพูดอย่างนั้นทีรำคาญนะเว้ย โอเคครับ แล้วมีแผนรับมืออะไรบ้างไหม ฉันก็กำลังคิดแผนอยู่ เพราะ ถ้าหมอนั้นทำลายได้ แสดงว่า หมอนั่นเอามาแล้วใช่ไหม หลายปีก่อนแม่งก็ทำได้แสบเลยนะ อย่าพูดถึงนั้นเถอะ พูดไปอีบางคนก็จะหนัก แล้ว มีแผนรับมืออะไรบ้างไหม ก็ไม่เอามากระดาษนะครับ จะบ้าเหรอ ให้กับดักเดียวอ่ะ มันก็รู้ทันแล้วล่ะ แถมมันก็สามารถฆ่าคนที่วางกับดักได้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มทำด้วยซ้ำนายก็รู้นะว่าคนที่เคยปล่อยออกไปอ่ะ แม่งไม่เคยมีใครรอดทั้งนั้นเลย โอเคครับ แล้วเช่นยิงระยะไกลล่ะ นี่นายนั้นไม่รู้เหรอว่าที่ฉันพูดไปตะกี้ ถึงเองจะ แก้ทางไงยังไงเขาก็รู้แถม เหมือนเขามีพลังได้กลับมาสู่เลยนะ หมอนั้นมีพลังการ มีพลังแค่มองเห็นอนาคตไม่ใช่เหรอ ใช่ มีพลังมองเห็นอนาคต แต่เขามีพลังอย่างหนึ่งก็คือพลังการเปิดประตูมิติ แต่เห็นผู้ชายเห็นลูกน้องฉันได้พูดมาว่ามันมีกลิ่นอายของพลังประตูมิติได้เปิดออกมา แต่มันดูเบาบาง แต่ว่าผ่านมาแล้วหลายวันที่ท่า ก็ใช้ก็ได้นะ แล้วไม่มีใครมาจับมันผนึกได้อีกแล้วเหรอ ก็ไม่ได้แล้วนะ เพราะไอ้คนที่ผนึกเขาก็ได้ตายไปแล้ว แต่พูดแบบโอ้โห ก็เป็นเรื่องจริงนี่นะ แถมเขาก็ไม่ได้ห้ามด้วย โอเค แล้ว ให้เราร่วมมือกับ อัศวินกับแม่พ่ออีกไหม เอาจริงหนึ่งหัวหน้า เอาจริงดิ ก็เออเถอะวะ แค่หัวหน้าคนเดียว พูดแล้วก็รับมือแค่คือไม่ออกแล้วล่ะ แถมมันก็มีลูกน้องของมันด้วยนะที่มันอยู่กับมันมาตั้งนาน เออใช่เกือบลืมไปเลย ลูกน้องมันนะ ฉันก็กำลังตามหาอยู่ว่าลูกน้องของกูที่เหลือหายไปไหนกันแน่ ตั้งแต่มันระเบิด อัศวินนั้น แล้วก็ทุกคนที่เหลือตายหมด พวกเราต้องแจ้งไปประกาศจับและต้องให้ประชาชนอยู่ในบ้าน ไม่งั้นมันจะเหมือนข่าวกอด ก็ได้ เดี๋ยวถ้าสายเกินไปมันจะไม่ทัน นั่นแหละ รีบปิดประชุมเลย แล้วไปแจ้งคนที่เหลือเลยนะที่อยู่ในหน่วยนี้ ว่าเตรียมพร้อมให้ดี ไม่งั้นเผื่อมันอาจจะมาบุกหนังก็ได้ โอเคครับ โอเคครับ และจงนำมาอัศวินด้วยนะ อัศวินบางคนที่สามารถมอบตัวได้ โอเคครับ โอเคปิดแล้วนะ โอเค ได้เวลารับมือมันอีกแล้วเหรอ ฮะหัวหน้า เออใช่ คือหัวหน้าเขาเรียกเราพลให้กลับฐานน่ะ แล้วนายจะกลับฐานไหม ก็กลับครับ แล้วคนที่เหลือล่ะ ไม่รอดหมดเลย ฉันจำกิจอามันทำไม่ได้เลย แต่รีบกลับเถอะนะฉันเป็นห่วง ก็ได้ครับ และนาย เห็นนายบอกว่ามีคนมา เห็นนายช่วยเหลือคนได้นี่นะ นายพาเขามาด้วยนะ ก็ได้ครับ แล้วเพื่อนนายที่นอนอยู่อ่ะพาปลุกเขาด้วย ไม่ดูดีกว่า เดี๋ยวผมจะไปแจ้งนะ โอเค ต้องรีบไปแจ้งแล้วสิ นี่ลืมปิดเหรอ ถึงว่าล่ะพลังงาน ไปที่นั้น เอาล่ะต้องไปแล้วล่ะ ต้องไปแจ้งข่าวว่า เพื่อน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 โอ้ มีอะไรเหรอ ก็พอดีหัวหน้าเราอะบอกว่ามีข่าวมาด่วน ท่านได้บอกแล้วล่ะว่าพวกเขานั้นเรียกนายให้กลับและพาคนที่ช่วยเหลือไปด้วยใช่ไหม ทำไมนายรู้ได้ล่ะ เออสิ ฉันก็สงสัยนะว่าทำไมพันนั้นทนานนั้นรู้อนาคตได้ล่ะฉันต้องบอกแล้วทีนะ แต่ฉันไม่ใช่แมวปกติหรอกนะ ฉันก็รู้นะ ฉันก็รู้ว่านายไม่ใช่แมวปกติ นายเป็นแมวสายพิเศษใช่ไหมะเจ้าก็เห็นในตำตอนอยู่นะ ไม่นะฉันเป็นสัตว์ที่มาจากนอกโลก หอ ได้ไง เดี๋ยวฉันจะเล่าเรื่องนะ นายฟังให้ดีนะ ฉันขอฟังด้วยได้ไหม เออ ก็ได้ เอ้า กำลังขึงนี่ผ่านมาหลายร้อยปีก่อน จู่ๆมีคนมาจากต่างมิติที่เปิดประตูวาร์ปมาและมาที่โลกของพวกนาย และมีคนหนึ่งที่ได้ฟันจนไปโดนแผล และแผลนั้นก็ได้กลายเป็นคริสตัลสีส้มได้ตกมาจากโลก และมีผู้ชายกับอีกคนหนึ่งที่เป็นส่วนหนึ่งของฉัน และผู้ชายคนนั้นก็ได้พูดว่า แกนะ จงกลับไปจุดเริ่มต้นซะอะก่อนที่พวกเขาสองคนจะสู้กันน่ะ แมวไม่เห็นสัตว์ตัวนั้นได้มองเห็นคนแล้วล่ะและคนนั้นก็เตรียมรอต่อสู้กับแหมมาแล้วสินะไอ้คนที่พูดแบบนั้น ดูซิว่าเขาจะเก่งแค่ไหนเชียว กับไอ้คนที่ใช้ดาบ ฉันต้องรับมือหน่อยแล้วสิกับคนใช้ดาบ จริง ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว เอาดาบกับดาบมาสู้กัน ลาก่อนแล้วกัน ฉันอยากจะ สนุกฉันอยากจะสนุกวันนี้แหละ แต่ฉันแค่อยากจะสู้กับคนแข็งแกร่ง สู้กับนายไปก็ไร้ประโยชน์ ตายซะ ตูม เฉียว เลย คือไม่โดนเลย แหมกูฉลาดนี่นะ แม่งปิดปากฉันได้ แหมเกือบโดนแล้วเซียว แต่ฉันก็ข่าวมาแล้วนะว่าเราต้องพ่นแบบนี้มา แต่ฉันไม่คิดว่านั้นจะพ่นแบบใหญ่ ข่าวมาแล้วเหรอ ยังไม่ต้องถูกอะไรเลย อีกคนมีพลังแบบฉัน ฝึก น่าสมเพช แม่งมาขับบอกว่าฆ่าไปแล้วล่ะ ยังไม่ใช่แบบเดียวกับผู้ชายฉันหน่อย นะ เองจะทำอะไร กระดาษสีขาวนั้นมันอะไร จงเผยแพร่ตัวศาสดาแห่งห้วงเวลา ต้มสังเวยให้แก่เมืองมนุษย์ประชาชน จงมอบชีวิตอันนิรันดร์ให้กับฉัน เดี๋ยวนะไอ้นั่นมัน ปราสัญญานั้นนี่หวะ ยังมีคนใช้อยู่เลยอย่าบอกว่า อย่านะ อย่าใช้อย่างนั้น ไม่งั้นเองก็จะตาย เป็น การเวลา มัดตัว น้อยทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว นายชื่ออะไรหรอ ได้สิ ยังไงพวกเราก็เป็นอย่างไรแล้วฉันจะบอกชื่อ จะเจอ ได้เธอจะจำชื่อนั้นไว้ จนกว่า ฉันนั้นจะปล่อยจะฆ่าตระกูลทั้งตระกูลนาย และคราวนั้นก็โดนกักขังไว้ ในห้องสี่เหลี่ยม ที่ในป่าแม่มดกับพ่อมด ทำไมเขาในป่า ก็พอตอนสู้กันอ่ะ ก็สู้กันในเขตนั่นไง แถม ไอ้ที่เขาผนึกอ่ะ มันก็เป็นห้วงเวลาจักรพรรดิ ฮะ ห้วงเวลาจักรพรรดิ ไอ้ที่เขาบอกว่า เขาเลยบอกว่าคนที่ใช้มัน จะต้องตาย ก็ใช่แหละ คนที่ใช้มันต้องตาย แต่ทำไม ร่างกายของนายอ่ะถึงไม่รู้ว่า ผู้ชายเสื้อแดงคนนั้นนะผู้ชายคนนั้น เขาได้รู้เขาไม่รู้อ่ะ ก็ห้วงเวลาจักรพรรดิมีความสามารถก็คือต้านพลังคนที่มีพลังการเวลา ด้วยกันก็คืออีกคนนึงมีพลังการเวลาอีกคนนึงก็มีพลังการเวลาเหมือนกันจะหาล้างกันโดยสิ้นเชิงแถมก็ต้านกันด้วยก็เลยไม่ส่งผลกับ ผู้ชายเสื้อแดงคนนั้น แล้วผู้ชายเสื้อแดงนั้นเขาได้ตายแล้วเหรอ เอาตรงนะพลังมันมีข้อเสียหนึ่งคือมันจะดูดพลังชีวิตและมันก็จะดูดและมันจะเอากายเนื้อของเรามาเป็นการผนึกส่วนวิญญาณ เขาก็จะยังเขาน่าจะเกิดใหม่แล้วล่ะ ก็แน่ละ ทำมาแล้วปีงั้นเขาก็เป็นเกิดใหม่ก็แปลกแหละ แล้วทำไมเขาได้หลุดมาได้นะ ฉันก็ไม่ได้รู้อะไรหรอกนะ แต่มีคนหนึ่งช่วยไว้แน่นอนแสดงว่าคนที่ช่วยก็คือตัวมันเองเนี่ยมาช่วยตัวเอง แล้วมันก็รู้วิธีการปลดพลังปลดผนึกด้วยการ รอให้มันครบปีและมันนั้นจะได้มา เอามาได้เพราะถ้ามันหนึ่งอายุขัยของคนที่ใช้พลังนี้มา นี่คือ12 ปี 2 เดือน ก็ครบแล้วนี่นะ ช่วยครบแล้วล่ะ แล้วไอ้รอยที่เราควรล่ะ อ๋อรอยที่เราควรนั่นเหรอ มันตกไปที่ หมู่บ้านแห่งหนึ่งถึงมันจะเป็นแค่เศษมันแค่จะโดนแค่ปลาย ก็จริงแต่มันก็ใหญ่มากพอ สรุปทำไมมันใหญ่ล่ะ ก็เพราะว่า ตัวเจ้าของร่างอ่ะคือตัวมันใหญ่และมันก็คิดจะถ้ามันเกิดสู้ใครแล้วมันรู้สึกเบื่อ มันก็คิดจะทำลายโลกในการเอาฝ่ามือมา บีบโลกแล้วก็โลกแตก แค่นั้นแต่มันก็แค่มันลองดูว่าฝีมือมันจะสู้ได้ไหม แล้วชาวพวกนั้นได้เจอไปอ่ะ ในขณะได้ไปแตกไหมก็ได้แตกแหละแต่สองคนนั้นได้ปลดปล่อย ส่วนหนึ่งของร่างกายของมันนั่น ทั้งแมวก็คือตัวฉันและดาบนั่น ดาบความวิปริตชื่อดาบจริงๆดาบความวิปริตดาบความประหลาด สองอย่างนี้มีพลังแบบเดียวกันก็คือ มองเห็นอนาคตได้ชั่วครู่เพราะ มองเห็นอนาคตโดนยึดไปจาก การผนึกการจักรพรรดิกาลเวลาและ ใช่ แล้วใครเป็นคนอนุญาตให้ใช้พลังนั้นน่ะเห็นมีคนบอกว่าคนที่ใช้พลังนั้นได้ต้องโดนน้ำอนุญาตจากผู้สูงคนนั้น ถ้าฉันจำไม่ผิด ก็มีแค่คนระดับสูงคนเดียวที่ช่วยอนุญาตได้ ใครล่ะก็ผู้สร้างซีรีส์นี่ไง ฮะผู้สร้างอนุญาตให้เหรอ ใช่ฉันได้หาข้อมูลมาเรื่อยๆแหละ ฉันไม่คาดว่าผู้สร้างนั้นจะอนุญาตเพราะว่าเห็นผู้ชายแสดงเขาว่าจะไปปราบมังกรที่มันอยู่มานานไม่นานว่าไปทั่วเขาได้หลอกผู้สร้างงั้นผู้สร้างก็อนุญาตนะ แต่เขาไม่คาดคิดว่าผู้ชายคนนั้นก็จะไปผนึกตัวนั้น แล้วนายจะไม่ชนะเราเหรอ บ้าถ้าฉันทำร้ายพวกเธอพวกเธอก็ฆ่าฉันง่ายตั้งละ ฉันก็ได้บอกแล้วนี่นะว่าพลัง ฉันก็มีไม่มากเหมือนกับร่างจริงหรอก แต่นายเป็นส่วนหนึ่งใช่ไหม ใช่ฉันเป็นส่วนหนึ่ง และดาบที่นายถืออยู่ ก็เป็นน้ำมันส่วนหนึ่งเหมือนกันใช่ไหม เออก็ใช่แหละ นี่นายมองทะลุบทโกงเลยเหรอ <laughs> ปิดก่อนได้เลย แล้วถามหน่อยดิ นายกับดาบนั่นมีพลังมองเห็นอนาคตเยอะไหม ก็เขาจะไม่เยอะแหละ แถม ฉันผู้ฉันก็ แทบไม่ค่อยได้ใช้หรอกฉันใช้ตามยาวเป็นเท่านั้นเพราะพลังฉันมีไม่มากถึงขนาดว่ามองเห็นอนาคตได้หลายวันหรอก จะแค่มองเห็นอนาคตได้บางไม่กี่นาทีฉันก็ได้บอกต่อ อ๋อถึงว่าล่ะทำไมนั้นได้บอกต่อ ขอบคุณนะ แล้ว มีวิธีการรับมือบ้างไหม รับมือเหรอ อ๋อ ก็มีแหละ ตั้งแต่การผนึกของจักรพรรดิเวลา โดยการเอาร่างกายของคนที่ บอกให้ผนึกคนนั้นเขาจะเป็นชิ้นส่วนของคนที่ตัวผนึกอย่างเช่น หน้ากากหัวเราเป็นขี้เล็บ ฮะ ขี้เล็บเหรอใช่หน้ากากฉันขี้เล็บแต่ที่นายใช้อยู่ก็เป็นขี้เล็บเหมือนกัน เออ โอ้ นี่ฉันใช้ขี้เล็บของ สัตว์ยักษ์ไงเนี่ย น่าเชื่อจริงเลย นี่นายไม่คิดจะเลี้ยงมากกว่านี้หรอ ไม่ แล้วมีวิธีการรับมือบ้างไหม ก็มีวิธีการรับมือ ก็ง่ายๆแหละ แล้วจะใช้รับมือยังไงหรอ ก็เช่นวิธีการขัดขวางอะ ก็ฉันเห็นว่าร่างกายหลักอะจะต้องการร่างกายเดิมกลับมา ทำไมอะ เขาแค่ได้พลังร่างกายภายนอกเพราะไม่ใช่ ร่างจริงๆของมันเพราะร่างจริงของมันอะพลังอานุภาพแรงมาก และมันก็สามารถเปิดประตูข้ามมิติเพื่อจะเรียกพร้อมมันมาได้ ถ้าเรียกทำงานได้ ก็มันไหลแล้วล่ะแค่ตัวมันตัวเดียวอ่ะ ก็สามารถทำลายโลกนี้ได้สบายในการใน ตัวใหญ่ แล้วพวกเราจะรู้วิธีการรับมือไหมหรือวิธีการ ก็วิธีการในการ เอาชิ้นส่วนมันมา ฮะชิ้นส่วนร่างกายมันก็ได้แล้วนะ ก็ใช่ฉันก็ได้บอกอยู่ว่าร่างกายนั้นเป็นร่างกายเปล่าๆที่ไม่มีพลังอะไรเลย และมันก็ได้มีพลังสองอย่างก็คือ มีพลังบางอย่างแล้วกับมีพลังเปิดประตูมิติ แต่เขาก็หาได้ง่ายๆดิ มันไม่น่าง่ายเหมือนกันนะ เพราะ มันการขอบเขตแบบนั้นไง แล้วจะพา ไปสถานที่ส่วนพลัง พวกมันได้ไหม ฉันพาไปได้แหละแต่ฉันไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน พวกเราต้องเกิดทางใช่ไหมเนี่ย ก็ใช่แหละใช่ไหม อือฮึ เฮ้ยนี่ฉันต้องออกจากทางนี้เหรอเนี่ย แต่ถ้านายไม่ไปฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ใช่ ใช่เลย เดี๋ยวฉันจะไปด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะออกเดินทางตรงไหนดอ ทิศเหนือ ตรงข้างหลังผู้หญิงคนนั้นอ่ะข้างหลังใช่เหรอ ใช่ ชื่อภาคว่า 12 เวลาแห่งการ จุติ ชื่อภาคงั้นเหรอ ใช่ แล้วก็ไม่คิดจะจบคลิปหรอกนะ ไม่เด้งนะผู้ชม ก็